นี่ตอนนี้สำหรับท่านที่ปฏิบัติเพื่อสมาบัติ8จะต้องทรงตัวให้ดีสร้างความมั่นคงในอารมณ์ของจิต ก่อนจะทำหรือว่าไม่ใช่ก่อนจะทำนะเอาวันทั้งวัน ให้มีความรู้สึกว่าร่างกายของเราไม่มีความหมาย ร่างกายของบุคคลอื่นที่เนื่องกับเราไม่มีความหมาย ทรัพย์สินทั้งหลายในโลกนี้ที่เป็นสมบัติของเราที่พ่อให้แม่ให้หรือทำมาได้ หรือว่าใครเขายกให้ก็ตามไม่มีความหมายสำหรับชีวิต ชีวิตเราถ้าตายไปแล้วสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่มีประโยชน์ เวลานี้เราไม่มีความห่วงใยในใดสิ่งใดๆเลยแม้แต่ร่างกายและชีวิต คิดไว้เสมอว่าเราจะต้องเอาชนะกสิณให้ได้ ยังไงไงก็ตามเราจะทรงสมาบัติ8ให้ได้ อย่าลืมนะว่าที่พูดมาเมื่อกี้นี้เป็นวิปัสสนาญาณ แต่ก็ควรจะคิดไว้ด้วย เพื่อช่วยให้เรามีประโยชน์ มีประโยชน์ในตอนไหนถ้าหากว่าท่านได้สมาบัติ8เมื่อไรไม่เกิน7วันท่านก็ได้อรหันต์แต่คิดแบบนี้ มันลำบากมากนักไหม การคิดไว้แบบนี้การทรงจิตไว้แบบนี้ลำบากไหม พูดตามส่วนแล้วมันก็เป็นกำไร นี่เรามาคุยกันต่อไป